สวัสดีครับ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลย เริ่มต้น Setup นะครับ เราจะเริ่มจากการที่เราไปดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วนะครับ จะเห็นว่าในนี้จะมีอยู่ 4-5 โฟลเดอร์นะครับ ที่ต้องสังเกตก็คือ UCCW นะครับ จะมีอยู่ 2 โฟลเดอร์นะครับ ใครที่ไม่ทำ 4.1 ก็ไม่ต้องใช้เลยนะครับโฟลเดอร์นี้ ตอนนี้เรามาดูหน้า Home นะครับ หน้า Home Screen ของเรานะครับ เซตหน้า Home Screen นะครับ ให้มี4หน้า ตอนนี้ของผมมีอยู่ 2 หน้านะครับ ก็เพิ่มเข้าไปอีก 1 หน้า 2 หน้า เป็นทั้งหมด 4 หน้านะครับ เราจะใช้ด้วยกันทั้งหมด 4 หน้า หลังจากนั้นก็เข้าไป Set up Wallpaper นะครับ เข้าไปที่ Live Wallpaper นะครับ แล้วก็ไปเลือก Multiplex Live Wallpaper ครับ แล้วก็ Setting นะครับ ในหน้าแรกนะครับ ก็ Setting Set Screen หน้าแรก ก็ไปเลือกรูป Wallpaper นะครับ จากโฟลเดอร์ของเรานะครับ ที่เราโหลดมาจะมีโฟลเดอร์อยู่โฟลเดอร์หนึ่ง นะครับ ชื่อ Wallpaper นะครับ ก็เลือกมาเลยครับ รูปที่ 1 เสร็จแล้วก็เช็คนะครับ Crop and Resize นะครับ ลองดูนะครับ จะต้องอยู่ที่ Fit to Full Screen นะครับ เสร็จแล้วก็ไปทำที่หน้า 2 ต่อนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ ไปเลือกรูปจากโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ใน Wallpaper รูปที่ 2 นะครับ แล้วก็ เช็คนะครับ Crop and Resize อยู่ที่ Fit to Full Screen นะครับ <coughs> แล้วก็ทำอย่างเงี้ยครับ ไปจนครบกระทั่ง 4 หน้านะครับ ถ้าใครไม่มี หน้าถึง 4 หน้าก็ให้มากดบวกด้านล่างนะครับ ก็จะได้หน้าเพิ่มขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็กด Set Wallpaper นะครับ เสร็จแล้วก็เราก็จะได้ Wallpaper มาทั้งหมด 4 หน้า นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ ทำการ Backup ไฟล์นะครับ Apex Setting นะครับ Copy ไฟล์ทั้งหมด นะครับ เอาไปวางไว้ที่ โฟลเดอร์ SD card นะครับ Android แล้วก็ Data นะครับ แล้วก็ Apex Launch นะครับ แล้วก็ทำการวางไฟล์ทั้ง 4 ไฟล์นะครับ ที่ Copy มาเมื่อสักครู่นะครับ ก็ทำการวางลงไปเลยนะครับ ใครที่หาโฟลเดอร์ไม่เจอนะครับ ให้เข้าไปที่ Apex Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Backup and Restore นะครับ แล้วก็ไปกดที่ Backup Apex Setting 1 ครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ไปกด Backup Desktop Data 1 ครั้งนะครับ แล้ว แอปมันจะสร้างโฟลเดอร์ที่เราเอาไปวางนั้นขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราวางไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ให้เรากลับไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปกด Restore นะครับ Restore Apex Setting นะครับ แล้วก็ Yes ครับ เสร็จแล้วก็ให้ไปกด Restore Desktop Data อีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็กลับมาที่หน้า Home ใหม่ หลังจากที่เรา Restore เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของหน้า Home เราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ฟังก์ชันบางส่วนก็สามารถใช้งานได้นะครับ เช่นแท็บด้านบนนะครับ กดแท็บแท็บจะทำงานแล้วนะครับ ในส่วนของ ไอคอนนะครับ App Drawer หรือว่าในส่วนการเข้าแกลเลอรี่นะครับ ก็สามารถทำได้แล้วนะครับ หลัง Restore มา โอเค เราเข้าส่วนการ setup หน้าแรกนะครับ ก็ไปเลือก widget นะครับ อันดับแรกผมขอเลือกที่ Power Toggle ก่อนครับ เข้ามาเนี่ยเราจะเห็นมีไอคอนอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 ไอคอนนะครับ ตรงนี้เราสามารถลบออกหรือว่าเพิ่มเติมเข้าไปตามที่เราต้องการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะ remove ออกไปแล้วก็เพิ่มใหม่ นะครับ เดี๋ยวจะขอเลือกเป็น volume slide นะครับ หลังจากนั้นก็ไปเปลี่ยนสีไอคอนนะครับ เนื่องจากว่า background เราเป็นสีค่อนข้างดำนะครับ ตรงนี้ผมก็เลยเปลี่ยนไอคอนเป็นสีขาวนะครับ ก็เซตไอคอนเป็นสีขาว นะครับ หลังจากนั้นก็ background เนี่ย เราต้องการให้เป็นพื้นใสนะครับ ก็ไปลบพื้นออกนะครับ ตอนนี้พื้นใสแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ คลิก done ออกไปนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ไปวางตามตำแหน่งนะครับ แล้วก็ทำการ resize นะครับ widget ที่ 1 เสร็จนะครับ ต่อมา widget ที่ 2 นะครับ ก็เข้าไปที่ widget เข้าไปที่ UCCW นะครับ เลือกไซส์ขนาด2คูณ2นะครับ แล้วก็ เข้าไปเลือก UZIP นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ UCCW นะครับ UCCW นะครับ เสร็จแล้วก็เลือก POM NC เวอร์ชัน4 crop นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ resize นะฮะ โอเคต่อไป widget ที่ 2 นะครับ ก็ UCCW เลือก2คูณ2เหมือนกันครับ แล้วก็ไปทำการ UZIP นะครับ แบตนะครับ แล้วก็ทำการ resize ครับ ให้อยู่ในวงกลมขนาดที่ผมทำเอาไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ widget ตัวที่ 3 นะครับ ให้เลือกขนาดที่3คูณ1นะครับ แล้วก็ไป UZIP เหมือนเดิมนะครับ เลือก POM NC เวอร์ชัน4 Core นะครับ <coughs> เสร็จแล้วก็ทำการ resize ฮะ ก็หลังจากที่ resize เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวางแอปเป็นตัวอย่างในหน้าแรกนะครับ เป็นตัวอย่างในการเปลี่ยนไอคอนนะครับ เราก็เลือกแอปที่เราต้องการขึ้นมาสัก5แอปนะครับ <coughs> ก็เลือกขึ้นมาได้ 5 แอปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็มาทำการเปลี่ยนไอคอนนะครับ โดยการกดไอคอนค้างไว้แล้วก็ edit นะครับ เราก็ไปแตะที่ไอคอนนะครับ แล้วก็เลือก select from icon pack นะครับ แล้วก็ไปเลือก small white icon นะครับ ซึ่งเราได้ทำการดาวน์โหลดมาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เราก็เลือกไอคอน ตามที่เราต้องการนะครับ โอเค ไอคอนก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็ Facebook ก็เหมือนกันครับ edit แล้วเราก็เลือกที่ไอคอน แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปเลือกที่ small white icon นะครับ โอเคครับ <coughs> แล้วก็โอเคนะฮะ เราก็ทำจนครบนะครับ เสร็จปุ๊บ โอเค เดี๋ยวลองทำโฟลเดอร์ด้านล่างเพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับ ก็เอามาวางรวมกันให้เป็นโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็กดค้างไว้นะครับ edit นะครับ แล้วก็ทำเหมือนตอนแรกนะครับ ไปเลือกไอคอนที่เราต้องการนะครับ ก็หาไอคอนที่ดูแล้วเหมาะสม ปึ๊บ โอเคครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ไอคอนโฟลเดอร์เพิ่มขึ้นมานะครับ ไปที่หน้า 2 กันต่อครับ เริ่มเลยโดยการวาง widget ครับ เลือก UCCW นะครับ ไปที่ขนาด2คูณ2นะครับ แล้ว UZIP นะครับเลือก POM NC เวอร์ชัน4 Weather นะครับ แล้วก็ทำการ resize นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ในส่วนที่2นะครับก็เลือก widget นะครับไปที่ UCCW เหมือนเดิมครับ เลือกขนาดที่4x1นะครับแล้วก็ UZIP from NC bar นะครับ แล้วก็ทำการ resize นะฮะ เสร็จแล้วก็ ไปเลือก widget อันนี้ต่อไปเป็น Eye Sky นะครับ เลือกอันที่2ครับ ในส่วนของไอคอนนะครับเราสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับตามแบบที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ในส่วนของ background นะครับ ให้ลบ background ออกเป็นสีใสๆนะครับ ตัวหนังสือก็ให้เป็นสีขาวไว้นะครับหรือใครอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็แล้วแต่นะครับโอเค ปึ๊บแล้วเราก็ทำการ resize นะครับ สุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายครับต่อมานะครับ Eye Sky นะครับเลือกเป็น Eye Sky Icon นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็ resize ฮะ widget สุดท้ายนะครับของหน้าที่2นะครับ ไปที่ UCCW นะครับเลือกขนาดเป็น 2x2 นะครับ แล้วก็ UZIP นะครับ weather นะครับต่อท้ายด้วย info นะครับ แล้วก็ทำการ resize นะครับก็เสร็จในส่วนของหน้าที่2นะครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่3แล้วนะครับ เลือกวาง widget นะครับ เลือกเป็น RSS นะครับ RSS widget นี่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเข้ามาครั้งแรกนะครับ ข้างหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นการใส่ RSS feed ข่าวนะครับซึ่งเขาก็มีมาให้เราอยู่แล้วละครับแต่ว่ามันจะเป็นข่าวของต่างประเทศซึ่งผมจะไม่ใช้นะครับตรงนี้ผมจะลบออกไปนะครับ ก็จะทำการลบออก หลังจากลบออกไปแล้วนะครับก็ทำการ add feed ข่าวตามที่เราต้องการนะครับ ผมจะมีฟีดข่าวที่ผม add ไว้ก่อนหน้านี้แล้วเช่นพวกไทยรัฐเนชั่น หรือ M ไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำการ add เข้าไปนะครับส่วนคนที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับก็สามารถไปหา RSS feed ข่าวได้จาก Google นะครับ ก็ลอง search คำว่า RSS ข่าวดูนะครับ ก็จะมีข่าวทั้งข่าวการเมืองข่าวดารา มีเยอะแยะครับ ก็เราก็เลือกมาตามความชอบนะครับ อันนี้ผมลองของไทยรัฐนะครับ ก็เปิดขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นลิงก์นะครับ มันจะมีลิงก์นะครับ เป็นลิงก์ RSS นะครับ ซึ่งเราก็ทำการ Copy ลิงก์นี้ไปเลยนะครับ Copy เสร็จแล้วเราก็ไปทำการ add นะครับ โดยการเอาไปวางไว้ที่ URL ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็กด add เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาทำการเซตค่านะครับ ผมเลือกไม่โชว์รูปนะครับในการแสดงฟีดข่าวนะครับ แล้วก็เลือกแตะแล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ข่าวนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการลดความบางนะครับของไอคอน แล้วก็สีตัวหนังสือเราก็สามารถเปลี่ยนตามใจชอบนะครับ ขนาดตัวหนังสือนะครับ หลังจากนั้นก็กลับมา resize นะครับ เราก็จะได้ฟีดข่าวที่เราได้ add เข้าเอาไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นของไทยรัฐนะครับ ส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ หน้าสุดท้าย เริ่มจาก widget แรกนะครับ ไปที่ Media Utility นะครับ เลือกอันแรกเลยนะครับ เป็น cover นะครับ เป็นปกนะครับทำการ resize วางปกนะครับ ต่อมานะครับ ก็กลับเข้าไปที่ widget เดิมครับ Media Utility เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือก Control นะครับ2x 1แล้วก็ไปลบ background นะครับ ให้เป็น background สีใส เสร็จแล้วก็ดันมันออกมาเลยครับ เราก็ทำการ resize นะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วก็สุดท้ายก็กลับเข้าไปเลือกที่ Media Utility เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปเลือก widget สุดท้ายนะครับ เป็นชื่อเพลงนะครับ เราก็ทำการ resize นะครับ ก็เสร็จแล้วครับ หน้าสุดท้าย ก็ลองฟังเสียงเพลงดูนะครับ แต่ตอนนี้เสียงไม่ขึ้นเพราะว่าผมตัดเสียงออกไปแล้วนะครับ ก็ลองทดสอบแท็บดูครับ ต่อไปนะครับเรามาทำการตั้งค่า Gmail นะครับ ก็แตะเข้าไปที่ UCCW นะครับ แล้วก็เลือกข้างบนแท็บเมนูนะครับ ให้เลือกไปที่ Gmail 1 นะครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนแท็บด้านล่างนะครับ ไปที่ Account นะครับ ใครที่ยังไม่มี Account นะครับ ไม่เคยใช้งาน ก็จะขึ้นเมนูให้ล็อกอินขึ้นมานะครับ ใครมีแล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปเลือกเป็น Inbox นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยที่ Gmail ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับจำนวนอีเมลแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่ UCCW อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปเลือกเมนูนะครับ แล้วก็ Lock Widget นะครับ ตอนนี้ยังเป็น Off อยู่นะครับ ให้เราเปิดเป็น On นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้น widget ต่างๆ เราก็จะใช้งานได้นะครับ ลองทดสอบดูนะครับ เดี๋ยวลองกลับมาดูที่หน้าแรกนะครับ อีกครั้งหนึ่ง จะเห็นว่า widget บางส่วนนะครับ มันไม่ทำงานนะครับ เนื่องจากว่ามันถูกบังอยู่นะครับ ก็ให้เราไปกดที่ไอคอนนะครับ แล้วก็กดเป็น send to back ไปนะครับ ให้มันไปอยู่ข้างหลัง หลังจากนั้นไอคอนเราก็จะทำงานได้นะครับ บางทีมันถูกทับกันอยู่นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของฟังก์ชันในการสัมผัสหน้าจอนะครับ ซึ่งผมได้ตั้งค่าการทำงานไว้แล้วนะครับในบางส่วนนะครับ แต่ถ้าหากว่าในกรณีที่เราไม่ถนัดหรือว่าไม่ชอบหรืออยากจะตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเข้ามาที่เมนูนะครับ เราก็ไปที่ Apex Setting นะครับ แล้วก็ไปตรงเนี่ยครับเมนูที่เป็นรูปมือ 5 นิ้วเนี่ยครับ แล้วก็สามารถมาเลือกเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ตามต้องการจากเมนูนี้นะครับ ก็ขอจบการ setup นะครับสำหรับ Apex Launch ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ